บริเวณนี้แหละครับคือฐานปราสาท แล้วก็มีหินที่เรียงไว้ หินพวกนี้เนี่ยจะเป็นหินทราย เอาไว้ทำปราสาทขอมนั่นแหละครับ อันนี้ก็ต้องปราสาทขอมมีรูเจาะนะครับ แล้วก็มีฐานยาวไปถึงโน่นเด้อพี่นิพนธ์นะ ย่างไปเบิ่งเด้อ ย่างไปเบิ่ง อันนี้อยาก อัน ท้าวแอคำเลาะอยากไฮโซไว้ได้ไม้เท้าเดินป่า โอ้ย สั่ง เอ๊ะ ลุงใหญ่เพิ่นพระราชทานมา อันนี้คือบริเวณที่เป็นหินโบราณหินทราย ใช้ในการทำปราสาทขอมนั่นละ ทีนี้หินเหล่านี้นะมันจะมีรูเจาะไว้ แล้วก็มีรอยตัด นี่เห็นบ่ ท่านผู้ชมดูสิ เราเห็นมาตั้ง 10 กว่าปีแล้ว ก็เพราะความสำรวจเห็นนี่แหละ กรมศิลปากรถึงเข้ามาดู ก็ดี แล้วก็ใจผมนะ อยากให้ภูเพ็กทั้งหมดนี่ เป็นเขตโบราณสถานเลย
คืออย่าให้มีเฉพาะตัวปราสาทเนี่ย อันนี้ห่างจากตัวปราสาทอีกประมาณ 3-4 กิโลเนี่ย มันก็ควรจะครอบ เขาเรียกว่า กรมศิลปากรเนี่ยควรจะครอบเอาพื้นที่ทั้งหมดที่เกี่ยวโยงในเรื่องของการก่อสร้างพระธาตุปราสาทภูเพ็ก
เพราะว่ามันเป็นเมืองใหญ่ๆ เลยเด้
เป็นเมืองเมืองหนึ่งอะ
รักท้าวไซ รักให้นานๆ รักน้อยๆ แต่ให้นานๆ
ตำราที่เขียนเนี่ยมันควรจะมาสังคายนาใหม่ไหม
เปลี่ยน เปลี่ยน
เปลี่ยนเอาความจริงมาว่ากัน แล้วไอ้ตำนานก็เป็นตำนาน แต่ความจริงก็ต้องความจริงก็คือเนี่ย อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่าหินจะมากองกันเล่นๆ มันเกิดจาก
มันเรียงคู่เด้
มันคืออะไร
การเรียงหินคู่นี่ มันบ่แม่นกำแพงบ่ฮะ
เป็นฐานปราสาท
ผมว่าเป็นฐาน
เพราะว่ามันบ่ได้น้อยไปถึง
ยาวไปถึงโน้น แล้วก็มาถึงนี่อีกครับ นี่ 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 พี่นิพนธ์นะเนี่ย
เป็นป้อมปราการหน้าด่าน
พี่นิพนธ์ตามไอ้รอยนี่เดินนี่ ตามไปเดินนี่ เดินตรงไป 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 ตรงเห็นไหม จากหลักนี่เนี่ยมันมานี่เนี่ยเส้น ขอบนอกมันมาอยู่นี่นี่พี่นิพนธ์เลยนี่ จากเส้นนั้นน่ะ เส้นคู่น่ะนะ
มันยาวๆไปนะ
ครับนี่ อันนี้คู่นี้นี่
ถ้าบัวเนี่ยอาจจะเป็นหน้าด่านขึ้นไปพระธาตุ
และอันนี้คู่นั้น คือมันต้องเป็นปราสาทบริวารนะ
ถูกต้องหน้าด่านเพราะว่า
ครับตรงนี้แหละที่เรามาจับพิกัดกันนะพี่สันมาจับพิกัดให้ ก็ปรากฏว่าตรงที่พี่นิพนธ์ยืนอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยที่มี ที่รอยเท้าพี่นิพนธ์เนี่ยตรงนี้แหละพี่สันเอาเชือกมาจับพิกัดแล้วก็มีรู กี่รูนี่พี่นิพนธ์
ตัวนี้สี่
1 2 3 4
นี่ดูนะ
5 6 7 8รูทางนี้เดี๋ยวจะบ่มี
เนี่ยมันจะหมายถึงอะไรต้องค้นให้ได้นะครับรูที่มันมีสี่รู มันจะต้องเป็นฐานที่ตัวไหนมา เขาเรียกว่าเป็นตัวยึด
ทำไมต้องมี8รูหินก้อนเล็กๆแค่นี้
มันต้องหาข้อสันนิษฐานให้ได้ว่ามันเกิด ขึ้นมาเพื่ออะไร
หรือหินที่เจาะนี้เป็นตัวบอกว่ารู8รูนี่คือมุมเด้อนะ เพราะว่าคนมันเจาะเนี่ยมันเจาะอยู่พุ่นเด้คนตัด ลากมาประกอบได้นี่
สมัยเก่าเนี่ยสมัยขอมเนี่ยเขาเรียกลักษณะของ การ ยึดระหว่างหินกับหินแท่นหินกับหิน ทีนี้มันตัวที่ยึดมันหายไปไหนต้องหาอีก ตัวที่ยึดแต่ตัวเนี้ย
ตัวบนมันนี่เนาะ
ครับ
อันนี้ก็1
สี่รูเหมือนกัน
1 2 3 4
สี่
1 2 3 4ก้อนนี้เด้
ตัวนี้มีหนึ่งมีสองตัวนี้
แล้วมันยาวไปฮอดพูดได้นี่ ยาวไปพูดครับผมเดินสำรวจดูหลายปีแล้วล่ะ นั้น
นี่ตัวนี้ก็จะมีนี่ตัวนี้จะมี
ฐาน
สอง
เห็นไหมคือมีหน่อยแท้ในเมื่อก้อนขนาดไซส์เท่ากันพันมีแค่4ก็ 4รู
ถ้าค้นอย่างนี้อยู่นี่นี่ ตัวนี้เป็น ตัวนี้ถ้าสันนิษฐานนะ สี่รูตัวนี้มันสียาวไปเนี้ย สี่รูตัวนี้มันจะไปทางนี้ เพื่อยึด ระหว่างหินต่อก้อนหินต่อก้อนต่อก้อนให้มันยึดเหนี่ยว แต่ก่อนมันบัวอาจจะเป็น มันเป็นยุคสำริดหรือเปล่าใช้เหล็กไหมหรือว่าใช้ไม้ มันต้องสันนิษฐานไปทุกรูปแบบ
แล้วยาวไปพูดได้แต่ย่างไปได้
มันจะมีอีก มันก็ขุดเจาะเพราะว่า
มันเลียงไปถึงนู้นครับ ผม ถ้ากรมศิลป์มาสำรวจจริงๆนะ
นี่ไม่หินมันจะมีรูหินอยู่
ครับ อันนี้มันเป็นมันโผล่ขึ้นมาได้นี่นะเนี่ยเดินไปอีกเด้อ
เพราะนี่มันจะเป็นแนวของมัน
นี่มันโผล่ขึ้นมาได้พี่น้อง นี่ก้อนเหล่านี้เนี่ยมันโผล่ไปตามพี่นิพนธ์เดินปุ่นนะ นี่ มันโผล่ไปนี่
ทีนี้แนวมาเนี่ย
แล้วมันเป็นคู่ด้วยนะ ฝั่งนี้ก็เป็นคู่ไปนี่เรียงไปนี่ นั่นแหละถึงบอกว่าถ้าหากว่ามีการ สำรวจจริงจังซะกรมศิลป์มาสังคายนา หามืออาชีพมาอยู่นี่สบาย ยักเดือนสองเดือนเนาะ ยักว่าสีได้องค์ความรู้ใหม่ขึ้นมา
ง่ายว่า ปราสาทภูเพ็กเนี่ยมันจะเป็นอีกตำนานหนึ่งทันทีคือ
เมกะโปรเจกต์ได้
มันจะต้องคือเอาความจริง
เชิงประจักษ์
พยายามย้อนรอยไปให้มันขึ้นมาได้ว่ามันคืออะไรกันแน่
เชิงประจักษ์ได้นี่
เชิงเนี่ยคือตัวเนี้ยว่าตัว
เชิงประจักษ์ได้
จะเป็นตัวชี้วัดว่า ฐานมันจริงๆแล้วว่าหลักจริงๆมันจะอยู่ที่ภูเพ็ก ตัวเนี่ย
อันนั้นปราสาทแม่อันนี้ปราสาทบริวารสี่ทิศ
ก็จะเป็นเมืองถ้าพูดท่านถ้าดูระยะทางห่างนี่มันจะเป็นเมืองต่อเมืองอ่ะ หนองหานก็ไปอีกเมืองหนึ่งอันนี้ก็อีกเมืองหนึ่ง มันจะไม่เชื่อมโยงกันเพียงแต่ว่าการก่อสร้างเนี่ยมันอาจจะไปในแนวทิศทางโดยยึดถือ
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์กับดวงดาว เป็นหลัก
เป็นไปได้เป็นไปได้
ครับทุกคนสันนิษฐานได้
ผิดถูกก็ค่อยว่ากันอีกที
ส่วนถูกผิดหรือตำนานมันเป็นเรื่องของตำนาน
นี่คันคูนี่นะมันยาวไปพุ่นนะพี่นิพนธ์ไอ้ นี่มันยาวไปจนถึงถนน เดินไปก็เห็นแล้วแหละก้อนหินนะละเกะละกะอยู่
จะเป็นแนวอาจจะเป็นแนว
นี่ พวกก้อนหินเหล่านี้เนี่ยมันแนวไปแนวไปยาวไป
ปราสาท
ยาวไปจนถึงถนนข้ามฟากไปถึง อันฝั่งโน้นข้ามฟากถนนไปอีกนะครับไป ก็ไปเจอแหล่งก้อนหินที่โดนตัดไว้แล้ว นี่มันมาถึงนี่แต่ก่อนถนนลาดยางนี่ไม่ได้มีไหน
นี่เพิ่งเกิด ถนนเนี่ยเพิ่งเกิดในยุค พระศรีอานเนี่ย
นี่ก้อนนี้ก็ชัดเจน แต่นี้อาจจะเป็นก้อนหินที่ถูกไถออกมา ฉะนั้นคูดินอันนี้แหละครับนี่ท่านผู้ชม ยาวไปจะสูงนู่น ถึงโน่นเลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปโน่น น่าจะกลายเป็นฐานปราสาท แต่ก็ไม่มีการมาสำรวจอะไรชัดเจน มันต้องให้มืออาชีพ ผู้เชี่ยวชาญผู้รู้จริงของกรมศิลป์ลงมา แล้วก็ค่อยมา สำรวจกันจริงๆจังๆสกลนครเมืองอารยธรรมเก่าแก่จริงๆนะ แต่ไม่มีโครงการใดโปรเจกต์ใดมาทำ สืบค้น เดี๋ยวพี่นิพนธ์เดินตรงไปนั่นน่ะเดี๋ยวจะพาไปดูแหล่งตัดหินอีกก้อนหนึ่งอีกไม่ใช่ก้อนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่ง อันนั้นน่าจะเป็นยอดปราสาท เดี๋ยวพาไปดู
บ่มีน้องเจ้า
น้องเมินสัญญารักเรา ที่เคยเว้าวอนจำนั้นจา เจ้าจากพี่ไป ไม่อาลัยไม่หวนคืนมา ลืมคำพี่แล้วแก้วตา เจ็บปวดอุราที่พานางเมิน นางฟ้า นางฟ้าหลงภูพาน ลมหนาวที่พัดโชยผ่าน ช่วยบอกขานให้น้องคืนมา ข้าวนวลเหลืองทอง ยังคอยน้องมาเกี่ยวอยู่นา ให้คิดถึงคำสัญญา นางฟ้าภูพานเจ้าอย่าเลือนลง ลมหนาวพัดมา ยิ่งพาหัวใจสะอื้น คิดถึงจนใจขมขื่น นั่งนับวันคืนด้วยความตรอมใจ นางฟ้าคนดี อย่าหลงแสงสีเมืองกรุงศรีวิไล ภูพานยังคอยขวัญใจ กลับมาอยู่ในอ้อมกอดภูพาน